พวกเราคือลูกชมภูเขา ดุจดังราวสายน้ำอันกว้างใหญ่ อัตลักษณ์
หมู่บ้านห้วยหยวกก่อตั้งขึ้นมาประมาณพุทธศักราช สองห้าหนึ่งแปด สำนักงานประชาสงเคราะห์ได้มอบให้กรมการศึกษานอกโรงเรียนดำเนินการจัดการศึกษา
ชมภูเขา
ในปีพุทธศักราช สองห้าสี่หนึ่ง ได้ทำเรื่องเสนอเพื่อขอจัดตั้งเป็น
ศิลปะ
โรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านเทิดไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองห้าสี่เก้า โรงเรียนบ้านเทิดไทย สาขาห้วยหยวกป่าโซได้เสนอเรื่องขอจัดตั้งเป็น โรงเรียน Banhuayyuakpaso ได้มีมติอนุญาตการจัดตั้งเมื่อวันที่กันยายน สองห้าห้าศูนย์
ร่วมใจมาร่วมแรงและแข่งขัน พัฒนาสามัคคีชุบชีวัน ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีเพื่อชาติไทย ธรรมชาติงามตาดุจดาวเด่น เปรียบเช่นดังร่มเงาอันสดใส วิทยาความรู้เชิดชูไกล แหล่งรวมใจพวกเราห้วยหยวกป่าโซ ถิ่นนี้คือดินแดนแห่งศรัทธา ร่วมใจมาร่วมแรงและแข่งขัน พัฒนาสามัคคีชุบชีวัน ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีเพื่อชาติไทย ธรรมชาติงามตาดุจดาวเด่น เปรียบเช่นดังร่มเงาอันสดใส วิทยาความรู้เชิดชูไกล แหล่งรวมใจพวกเราห้วยหยวกป่าโซแหล่งรวมใจพวกเราห้วยหยวกป่าโซ ธรรมชาติงามตาดุจดาวเด่น เปรียบเช่นดังร่มเงาอันสดใส วิทยาความรู้เชิดชูไกล แหล่งรวมใจพวกเราห้วยหยวกป่าโซแหล่งรวมใจพวกเราห้วยหยวกป่าโซ